โอ้ ไอ โอ๊ก
เฮ้ยเหรอเฮ้ยเหรอ
ไอ้ ไอวี ไอวี
คืออะไรวะ
ไอ้เมื่อกี้เสี้ยววิมันจะเสร็จแล้วเมื่อกี้
ไม่หมดเลย
สไปดาว
เองกดกดนะแล้วก็กดไอคลิปสอนดาวน์โหลดอ่ะ ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง นั่นแหละไอคลิปสอนนะข้างบนข้างบน
ติดไปไหนแล้วไอวี
นั่นแหละ
ไอวี
อันนี้นะ
ไปเร็ว อ่านมึงโดนแน่อ่านมึงโดนแน่ไอ้เหี้ย
เขาพูดตลกมากเหรอ
เขาพูดตลกมากไหมเอ้ยว่าพูดแบบมึงสนุกไหมอ่ะ เดี๋ยวเอาเยอะอ่านสนุกปะมึงสนุกปะ
ไม่แฟนกูชอบดึงไอ้เหี้ย
ดึงอะไร
มีคน
ชอบกด
ไอ้เหี้ย กูทำดึงอะไรไอ้เหี้ยกูขอดึงขน
ไอวิทย์ไอ้เหี้ย เอาไอ้โดนตัวเองตายเฉย
ไม่ได้ดีบรอสบาลอนนี่ ลามีลามีลามี ลามีลามีลามีพี่ได้เธอที่ดีโอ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 ได้โอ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  โอใจ ไม่ได้ชื่ออะไร
เป็นอะไรเป็นอะไร
ลำ
แถม
โคตรเลือด
Spike planted.
ออดออด
เปิดเพลง
เพลงอะไร
เพลงไฮไลท์วาโล
อ๋อไม่เพลงอะไรเหรอ
เอาสิเอาสิ
ออกไปเล่นดิสโมกให้แล้วมึงออกไปเล่นดิสโมกให้เล่นแล้วออกไปเล่นดิ เหนื่อยนะเว้ย
ทำไมต้องเป็นเพื่อนแบบมันวะ
ดูเพลงกับเกมที่มันเล่น ออนแอดออนแอด แป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปก็เดือปุ๊บปุ๊บ
เดียวก็พอว่าเธออย่างนี้แล้วเดินการยิ้มเดินตามห้องไป เรียกชวนออกไปได้ไทยอะไรไม่รู้ไทยอะไรเลิกจะตุ๊กแกตุ๊กเด็กยืนติ๊กตกเดินจักโตไปเลยตุ๊กแกเดินเดินตุ๊กแกเดินเดิน
เฮ้ยหุบปากดิเฮ้ย แหมสัส
กูกด
Let's flush them out.
มาเบบีมาเบบีดำตามมาเร็ว
เออเปลี่ยนเบบีแล้วนี่ไอ้เหี้ย
เหี้ยดำมึงทำอะไร
Down B. One enemy remaining. Flawless.
ไอ้เหี้ยอันติฟรีไอ้เหี้ย โอ้ยฉันเปลี่ยนฉันเปลี่ยน เอาไอ้เหี้ยเพื่อนตายเอา
เดี๋ยวฟัก
ไอ้เหี้ยเพื่อนตาย